วิธีเรียกเงินเข้าทำได้จริงมี 3 ขั้นตอนค่ะสำหรับการวิธีเรียกเงินนะคะและให้เรามีเงินเข้ามานั้นนะคะต้องเกิดจากการที่ตัวเราเนี่ยมีขั้นตอนเหล่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นจิตวิทยาการเงินนะคะลองมาเช็คกันดูค่ะว่าคุณทำอยู่แล้วหรือว่ายังไม่มีก็เอามาผสมผสานให้กลมกล่อมกับชีวิตประจำวันนะคะขั้นที่1ค่ะคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายด้านการเงินไหมคนส่วนใหญ่เลยค่ะที่ไม่ค่อยมีเงินเข้าก็เพราะว่าไม่มีเป้าหมายด้านการเงินคุณอาจจะเถียงว่าเฮ้ยฉันมีเป้าหมายด้านการเงินฉันต้องจ่ายเงินรายเดือนนะฉันต้องจ่ายเงินตลอดทุกวันเลยนะเพื่อที่จะต้องทำให้เราเนี่ยมีชีวิตรอดต่อไปแต่จริงๆแล้วเป้าหมายทางด้านการเงินของคุณนั้นไม่ได้มี passion ที่จะให้เงินเข้ามาแบบเหลือเฟือแต่เป็นลักษณะที่ว่าวางแผนวันต่อวันแล้วก็รู้สึกว่าเงินเนี่ยมีอยู่จำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเรียกเงินเข้าอยากให้มีเงินเพิ่มและมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนั้นคุณต้องมีเป้าหมายด้านการเงินค่ะเช่นการให้อิสรภาพกับช่องทางการเงินการรู้สึกว่าเงินเข้าทุกวันมาจากทุกทิศทางเคยได้ยินเรื่องเงินฟ้าประทานไหมคะเงินที่เราไม่ตั้งใจแต่ว่าก็ได้มาเช่นบางทีเราซักเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแล้วไปเจอในกระเป๋าสูทเนี่ยล้วงมือลงไปแล้วแบบเจอเงิน1,000แบบเฮ้ยมันก็เงินเราเองอะแต่เรารู้สึกเหมือนดีใจมากนั่นแหละค่ะเงินที่เราเนี่ยลืมไปนานแล้วค่ะแต่เมื่อเราเผลอๆเนี่ยก็ไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นในชีวิตเราเนี่ยก็ควรจะมีเงินฟ้าประทานที่เข้ามาในลักษณะเนี่ยบ่อยๆถี่ๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นในครอบครัวเราในบ้านเราหรือว่าเกิดขึ้นกับเพื่อนฝูงหรือว่าเกิดขึ้นกับทุกสถานการณ์นั้นอนุญาตให้เงินเข้ามานี่คือเป้าหมายของคุณค่ะให้คุณเป็นคนที่หาเงินง่ายให้คุณเป็นคนที่โชคดีด้านการเงินให้คุณเป็นคนที่ได้พบเงินฟ้าประทานบ่อยๆนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นใครเริ่มมีเป้าแบบนี้แล้วก็ให้คิดพูดทำรู้สึกถึงเป้าหมายเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินเสน่หาเงินฟ้าประทานเนี่ยก็เป็นเงินที่เข้ามาแล้วมีความสุขมากๆเลยนะคะก็ไม่ควรปฏิเสธด้านการเงินเรื่องพวกนี้ค่ะต่อมาขั้นที่2ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้มีเป้าหมายในการที่จะขอรับเงินแล้วเนี่ยนะคะข้อที่2ก็คือเราเนี่ยต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะว่าจะมีเงินเข้ามีข้อความมากมายใต้คอมเมนต์บอกว่าเนี่ยคือหลอกตัวเองหรือเปล่าเพ้อหรือเปล่ามาหลอกลวงหรือเปล่าทำไมจะต้องเชื่อในเมื่อฉันเชื่อว่าไม่มีเงินเข้าจำไว้นะคะมนุษย์เนี่ยเป็นในสิ่งที่เขาคิดอยู่ถ้าคุณคิดว่าเงินไม่เข้าเงินไม่มีหาเงินไม่ทันมันก็เป็นไปตามนั้นเวลาที่เรารู้สึกอึดอัดเรื่องเงินเชื่อไปเลยค่ะศรัทธาไปเลยค่ะว่ามาแน่นอนเงินเข้าแน่นอนเชื่อว่าเราเป็นคนที่มีทรัพย์มากเชื่อว่าเราเป็นคนที่มีบุญมากเชื่อว่าฟ้าดินไม่ปล่อยให้คนอย่างเราต้องอดตายแน่นอนเราจะต้องมีเงินใช้ตลอดชีวิตมีเงินจ่ายเหลือเฟือแล้วก็มีเงินเข้าทุกวันวันนี้เพียงแค่คุณรู้สึกเชื่ออินรู้สึกทำให้เป็นนิสัยค่ะนิสัยเชื่อว่าหาเงินเก่งนิสัยเชื่อว่าเป็นคนโชคดีด้านการเงินแล้วคุณจะเต็มด้วยพื้นที่สมองแห่งการเงินค่ะระหว่างสมองทองคำของเรานั้นสมองร้อยล้านของเรานั้นที่เรารู้สึกว่าเงินไม่มีกับความรู้สึกที่ว่าเงินมีเงินเข้าแล้วคุณคิดดูสิคะว่าศักยภาพด้านไหนที่จะโน้มน้าวให้ชีวิตคุณนั้นพาตัวเองไปมีเงินเข้าตลอดเวลาโอ้โหแค่นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะคะคราวนี้มาดูขั้น3กันค่ะ ตอนแรกนะคะเป้าหมายเนาะขั้นที่2คืออะไรคะเชื่อมั่นสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมคะ stand by ค่ะคือความพร้อมคือการ welcome คือการยินดีต้อนรับเงินหลายๆคนไม่ค่อย welcome ไม่ค่อยยินดีต้อนรับเงินโดยการนั่งพร่ำพูดนะคะว่าตัวเองเนี่ยเงินไม่เข้าต้องอยู่ในโลกความเป็นจริงนะนี่แหละชีวิตเรามันก็ต้องจนมันก็ต้องกระจอกอย่างนี้แหละคนพวกนี้ คิดซ้ำๆในหัวตัวเองจนล้นออกมาเป็นคำพูด พูดซ้ำๆจนล้นออกไปแจกจ่ายคนอื่น คุณสังเกตไหมว่าเวลาที่อะไรข้อความดีๆ สร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องการเงิน จะมีคนจำนวนหนึ่งชอบมาคอมเมนต์ข้างใต้ หรือไม่ก็พูดแทรกขึ้นมากลางวนว่า เฮ้ยหลอกลวงไม่มีจริง หรือว่าใช้คำหยาบคาย ลึกๆแล้วคนพวกนี้มีปัญหาทางด้านใจ คือมีความเจ็บปวดที่มีความเชื่อว่าตัวเองจนไม่มีเงินขาดแคลนนั่นเอง ก็เลยพยายามจะบอกคนทั้งโลกว่า พวกเรามาจนด้วยกันสิ เพราะฉะนั้นคุณห้ามอินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เพื่อนที่ทำงาน หรือคนที่ชอบแสดงความคิดเห็นโดยที่คุณไม่ได้ขอนะคะ ไม่ต้องสนใจ ให้เรามีความพร้อมอย่างเดียว standby อย่างเดียวที่เราจะต้องรับเงินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 3สำคัญมากค่ะ ยินดีต้อนรับเงินเสมอค่ะ ไม่ต้องมีเหตุผล เวลามีเงินเข้ามา คุณสนใจไว้เหรอคะว่าเหตุผลมันคืออะไร ฉันยินดีรับเงินทุกสกุลในโลกใบนี้ ฉันยินดีรับเงินเข้ามาแบบไม่ต้องมีเหตุผล ฉันยินดีรับเงินทุกวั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 น ใส่พลังงานเหล่านี้เข้าไป รับรองว่าเป็นการเรียกเงินที่ได้ผลที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแชร์ แท็กเพื่อน กดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตานะคะ แล้วก็เอา 3 ขั้นตอนนี้ไปลองทำดู รับรองนะคะว่าได้ผลดีแน่นอนค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรนะคะ ขอให้ทุกคนมีเงิน 12 ล้านบาทแบบไม่ต้องมีเหตุผล มีเงินเข้าทุกวัน นับแต่นี้เป็นต้นไปคุณเป็นคนโชคดีด้านการเงินค่ะ